ไปต่อกันที่บันเทิงเกาหลีกันบ้างดีกว่านะคะมาดูสาวคนนี้ Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love จริงๆนะคะ Honey Lee ค่ะซึ่งล่าสุดทางต้นสังกัดของเธอก็ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าตอนนี้เธอกำลังเดทอยู่
อื
แฮปปี้มากๆเลยทีเดียวค่ะ
ม
ในวันนี้นะคะทางสำนักข่าว Sports Seoul ค่ะได้รายงานข่าวว่า Lee Hanee นะคะหรือว่า Honey Lee นักแสดงสาวชื่อดังในวงการบันเทิงเกาหลีใต้นะคะกำลังเดทกับคนรักหนุ่มนอกวงการอยู่โดยเธอเนี่ยรู้จักกับแฟนหนุ่มคนนี้นะคะจากการแนะนำของเพื่อนๆ โดยในรายงานมีการเปิดเผยว่า Honey Lee นะคะจริงจังกับความรักครั้งนี้มากแล้วก็ได้วางแผนที่จะแต่งงานกับคนรักหนุ่มนอกวงการคนนี้เอาไว้แล้วด้วยค่ะ แหล่งข่าววงในนะคะเผยว่า Honey Lee นั้นได้แนะนำคนรักหนุ่มคนนี้ให้เพื่อนสนิทบางคนได้รู้จักแล้วโดยเธอรักแฟนหนุ่มมากนะคะถึงขั้นที่เพื่อนๆเนี่ยต่างก็คิดไปในทางเดียวกันว่าจะต้องได้ยินข่าวดีจาก Honey Lee ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะส่วนข่าวที่มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะคะก็คือแฟนหนุ่มของ Honey Lee ได้ให้กำลังใจแล้วก็ให้การ support นะคะแฟนสาวนักแสดงคนนี้ทุกๆอย่างเลยในระหว่างที่เธอนั้นกำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่อง One the Woman นะคะของทางสถานีโทรทัศน์ SBS ค่ะ Honey Lee เองนะคะก็หลงรักแฟนหนุ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะกับการทุ่มเทในการมอบความรักอย่างเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ ล่าสุดนะคะทางซารามเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะซึ่งเป็นต้นสังกัดของ Honey Lee นะคะก็ได้ออกมา confirm แล้วว่าตัวเธอนั้นกำลังเดทอยู่ค่ะกับคนรักหนุ่มนอกวงการจริงๆตามที่เป็นข่าวนะคะโดย Honey Lee นั้นเพิ่งจะคบกับแฟนหนุ่มคนนี้ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เอง ส่วนตัว Honey Lee เองนะคะต้องบอกว่าซีรีส์ที่เธอเล่นนะคะปังมากๆเลยตอนจบเนี่ยเพิ่งไม่จบเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะ
ครับ
เรตติ้งเนี่ยก็ปาไปจนถึง17เลยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่คนดูเนี่ยมากที่สุดใน1สัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย
โอ้โห นี่นะฮะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องซีรีส์เกาหลีนะครับต้องถามเจ้าแม่จีน่าเลย
ค่ะ
ติดตามดูทุกเรื่องเลยนะฮะ
แต่เรื่องนี้ก็ยังดูไม่จบนะดูไป2 ตอนเองแต่ก็สนุกมากๆค่ะ
อืม เดี๋ยวต้องไปหาดูบ้างแล้วนะครับ